คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็จะพาพี่พาน้องไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของปู่เมืองพลเด้อครับพี่น้อง
ปู่ปู่เพิ่นฝันแม่นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ปู่เพิ่นฝันงวดว่างหันนี่เพิ่นก็บ่ได้โทรบอกค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่า เพิ่นฝันเห็นพ่อกับแม่เพิ่นค่ะอ่าพ่อเพิ่นก็บอกว่าอ่าให้ซื้อหกแปดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
บาดนี้วันวันวันเอ่อพศตอนเพิ่นตายอะเนาะค่ะ
ครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับผม
ค่ะเพิ่นตาย
แต่ว่าไปฟังปู่เว้าให้ฟังอีกทีหนึ่งเด้อครับผม
ค่ะ
ปู่เว้าเกินให้ฟังก็เลย อยากจะนำเสนอพี่น้องงวดนี้ปู่ก็ได้เลขเด่นที่ต้องมาตลอดเด้อครับผมเดี๋ยวไปรับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะกับปู่เมืองพลครับฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ครับก่อมาเชียร์ในเด้อครับผมสำหรับตัวเลขอะเอาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภกับปู่เมืองพลครับผม
เสียวเลขปู่ฝันนี่ล่ะ ปู่ฝันแม่นอยู่ งวดนี้ก็ฝันดีเดะเนาะ
ครับ ปู่ครับ
จ้า
ลูกหลานเก่ามาเชียร์กราบนมัสการปู่เมืองพลเด้อครับผม
ใช่จ้า
ปู่กราบนมัสการค่ะ
เออดีสบาย
<laughs> เฮ็ดหยังปู่
โอ้ยเบิ่งอันเขาประกวดร้องเพลง
โอ้โห
จบแล้วล่ะ
<laughs> ครับพอดีลูกกันหัวกันแล้วธุระแล้วปู่เลยโทรมาหาปู่ครับผม
ว่า
ครับ
เออโอเปียง
ปู่งวดว่าหันคือว่าฝันดีแท้ค่ะเว้าเว้าให้ฟังแหน่ค่ะปู่พี่น้อง เอฟ ซี อยากฟัง
งวดงวดที่แล้วงวดที่แล้วแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
โอ้ยฝันดีครับว่าฝันว่าฝันเห็นแม่ฝันเห็นสังแม่แบกเสียมพาไปสวนกันเลยไปน้ำเล้า
ครับ
อืม
สิพาอันมึงไปเบิ่งอันปลูกปลูกผักกาดไว้สิพาไปไปหดผักกาดพะนา
ค่ะ
เขาไปวิดน้ำผักกาดแล้วงามงามไปหดหดบัดนี้อันหลวงปู่ย่อยดีนะปู่ห้องให้ขึ้นคือเห็นพ่อนะ
ค่ะ
เอามึงเปลี่ยนคอยให้บักนี่พะนะคอยคือเห็นพ่อกันดอกกันบ่เลยอดบ่ฟังกันดอกว่าเราสิตายเราสั่งว่าเพิ่งแม่เด้อลูกเพิ่งแม่เด้อจะถิ่มแม่เด้อคอยคือเห็นคำนี้คอยเลยห้องก็เลยให้กันดอกพ่อกับแม่น่ะ
<chuckles> อืม
ครับผม
อืม บัดนี้คือเห็นอันเราติดตายนะบัดน่ะคือเห็นเราติดตายแล้วอัน น้ำตาไหลได้ตักกันหลวงปู่นะ
ค่ะ
ตาไหลลีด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 ปากก็ออกแม่ก็ออกแม่พอเจ้าเป้าเป็นอย่างเด้อลูกโตมีงั้น มันสิมีมาเองดอกลูกแล้วว่าเนาะ
ครับ
บัด ว่าฮอด ประมาณเที่ยงคืนนี่ล่ะโลกจากโลกบัดบัดเราใจสิขาดแล้วว่าโอ้แปดปะนะไปเลยนะ
โอ้ย
หกแปด
งวดว่าหัน
เนี่ย
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลยแต่ปุ่นมา งวดนั่นเรียกว่าออกดอกหกแปดอ่ะงวดเราบอกต่อมามันก็ออกมาสามงวดที่งวดมา บัดนี้เราเราตายนั่นเราตายปีสามหกอะนะ
ครับ
อืม
แป้งเต็มทั้งเต็มเต็มเลยยังวันว่าโอ้ยเหลือใจได้ห้องได้ให้ย้อนกันว่านะว่า
ค่ะ
ก็คือเขียนพศเราจังน้อยคือเขียนแต่ว่าหกแปดก็เลยย้ายบอกคือว่าคือว่าเงินเปียงว่าสั่นเรียกก็ที่ออกเดียว มีแต่ผู้กันเดี๋ยววันนี้เรียกหกแปดนะโทรไปตามเจ้ามือยังก็ได้เจ้ามือ
ค่ะ
ครับ
ผู้กันเขาส่งไลน์มาน่ะ หมดวันได้ได้ร้อยหนึ่ง
ครับผม
ก็ได้ทุนเนี่ย
อันงวดนี้ปู่ฝันดีไหมครับผม
ฝันดีว่ามันดีครับเด้องวดนี้ก็ได้
โอ้สาธุ
ครับ
แบบนี้
สาธุ
ปู่
ว่ามัน
ปู่
เลขผู้ที่เฮ็ดไปนั่นแจ๊กมันที่เข้าแต่มันเข้าแล้วเต็มเต็มเลยล่ะ
ครับ
ฝันว่าจั่งใดปู่งวดนี้บาดค่ะ
ฝัน ฝันมือขึ้นวันที่ห้านั่นฝัน
ค่ะ
ว่าเขาออกปลาไหลมาขายให้ปลาไหลมีแตัวตัวใหญ่ซ้ำดำนี่นะ
ปลาไหล
จักว่าแสนดอก
ป๊าด ครับ
ปลาไหลสองตัว
ปลาไหลสองตัว
จักบาทละท่านดอกสามเขาเขาว่าสามร้อยวะนะ
อืม
ว่าสามร้อยสามร้อยเก่าด้วยว่าท่านดอก
ปลาไหลสามสองตัว
เอ้ย ปลาไหลสองตัว
ปลาไหล
เขาจะขายให้สามร้อยวะนะเนี่ยอยู่ในความฝัน
ครับปู่
วันนี้ขึ้นวันที่หกต่อมาควันเนาะ
ครับ
อันมา ฝันยังไงฝันว่าไปเกี่ยวไปแทงปลาไหลบ่น่ะ
ปลาไหลอีกแล้ว
เออแทงปลาไหล เอามือเอาก้นไปละที่แรกก้นก้นก้นไปวันนี้มันเป็นตม ต่างเต้าเนาะวันนี้เรื่อยมือไปจกเบิ่งหูมันแล้วเลยนี่มือมันใต้นี่พันแทง
ครับ
แทงลัดนะ
ครับ
แทงไปพันดัง ยกไปนั่งวันนั้นมันสะเทียนมือเขาแหวมถือแหลมอ่ะ
<laughs>
อืม
โอ้ยบางวันบีดว่าสันเล่าอ้าวเล่าอ้าวจับกันสิพ่อฟันวันน่ะโอ้ขาดละเนาะขาดละเนาะมาซอยเนี่ยเพื่อนผู้ใดบ่ บัดนี้ทั้งมือ มือขวานี่เป้าไปโจกเนี่ยมันน่ะโจก
ครับผม
พอโดนไว้ถึงโตปลาไหลไหม กำแต่เส้นเงียงดึงขึ้นมาโอ้ยโตมันง่ายครับว่าปลาไหลไหม
โอ
ยก้ โยนทั้งแหลมทั้งนั้นขึ้นมัน แต่ฟังเดี๋ยวไว้ขึ้นป้าเพี้ยน
ครับ
วันนี้หลุดแหลมมัน สิเลียนอันหมุนกับป้าหยาได้เต้าไปหางมันโน้นไปมังไม่อีกนะก็เลยแต่เดือดขึ้น อ้าได้แล้ววันนะวะ
อืม
ได้ครับแล้วว่า
ตัวใดค่ะปู่บัดลองตีเบิ่งกันนะค่ะปู่
บัดนี้ วัดท่านได้ตีบัดนี้เมื่อคืนนี้มาฝันอีกบัดนะ
อ๋อครับผม
เออ
ขึ้น
มาฝันต่ออีกเมื่อคืนนี้
ฝันอีก
ค่ะ
เกี่ยวได้แปดไหม จักว่ามาได้ใส่ ยางไม้ปวดท้องจังจังขี่สิเลยด่างออกด่างน่ะ
ครับ
เฮ้ยเนาะวะสำหรับมันมันออกเลยเด้อบัดนะวะ บัดนี้
<laughs>
ยางมาเรื่อยๆบัดนี้เลยก้มเบิ่งกัน นายเอ๋เกี่ยวของอ่ะนะ
ครับปู่
ค่ะ
แนวห่มผ้าคลุมผ้าจีวรเนาะ ป๊าดมันแต่หน้าเอ๋เกี่ยวลงไปลงไปฮอด ผู้ใดมีแต่แนวเดียววะน้อยย้ำยางวะ
<laughs>
คือเปลี่ยนเรื่องแปดขั้นแปดแนวอีเลี่ยเปลี่ยน
อันเชี่ยหัว ครับผม
น้ำเปลี่ยน นั่นนั่น
ครับผม
เอ้ยว่าป่านนี้ได้ได้ ได้เอาผ้าอันอยู่ทั้งคางอ่ะผ้าเอาดึงมาตุ้มโปกไว้วันเดอกโปกไหนโปกดีไว้วันเดอก
ครับ
ย่านคนเห็นน่ะนะ
สิโชคดีละปู่
ไปจักไปเนาะบัดนี้ว่า
เข้าคักแล้ว
บัดนี้ก็ได้หูเมียขึ้นนั่นละ
ครับ
บัดนี้ผู้ผู้ว่าเลขนี่ มันมันไปออกตกกันผู้ กันไปนั่นนี่ ที่หกกับสองแปดกับสามแปดนะ
สี่หก
ย่านมันออก
แปดสามแปด
แปดสามบาศูนย์แปดสามไปอยู่นะ
ศูนย์แปดสาม
ได้ซื้อซื้อเลขเดี๋ยวนี้มันมาฝันอย่างอีกอ่ะ
ครับปู่ ปู่ซื้อตัวนี้บ่ครับศูนย์แปดสามนี่
มันเลยบอก เออศูนย์แปดสามนี่มักมักหลายวันต่อครับ ตัวหนึ่งกับแปดศูนย์นั่นแหละ
ครับ
พอมันเกี่ยวกับแปดอยู่ตลอดไหม รวมที่เปลี่ยนบนบนคักๆละศูนย์แปดสามนี่สิ
บัดนี้
ก็เป็นตัวอื่นนะมือมือเปลี่ยนหาได้กันสิซะสิวันไล่ไปอีกหาแปดศูนย์นี่สิ
ห้าแปดศูนย์
หาแปดสามไปนี่ก็ได้เด้มือจับแต่ได้แหลมขึ้นมาแล้ว
อืม ห้าแปดสาม
นี่มันจะเป็นหนึ่งแปดไปนั่นมันก็ไปนั่นนะกันเด้
ห้าแปดสาม ครับ
เออมันมันตีได้หลายแนวลองตีให้เพิ่นจะได้ แต่ว่า
แต่ว่าปู่ซื้อตัวใดแหละครับผม
ซื้อศูนย์แปดสามแล้ว
โอ้ปู่ซื้อตัวนี้ศูนย์แปดสาม
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
แม่น หนึ่งหกมันซื้อเพราะไรเด้ มันเขากันไหม
ครับ
เขาล้อล้อล้ออย่างน่ะ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่เกี่ยวกับอันปลาไหลปูบ่ครับนี่
อืม
บ่ได้เกี่ยวกับปลาไหล
อ๋อปู
เพราะว่าเลขเลขถ้ามีเก้าตั้งนี่มันมันเคยออกแปดหกหนึ่งสองหกหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งที่นะทั้งเก้าตั้งอ่ะบัดนี้ล่างมันที่ออกหนึ่งเจ็ด
ครับปูบัดนี้ลูกจะถามเลขคำนวณในบาทนี้
อืม
เลขคำนวณงวดวันที่สิบเจ็ดมกราเนี่ยปูกับคำนวณแล้วเนาะครับเนาะ
คำนวณแล้ว
ครับ อันเด่นเด่นสามตัวบ่พลาดนี่มีตัวใดแน่ปูบนล่างนี่งวดนี้
เลขสามตัวก็มันได้เก้าแม่นว่าล่ะ
ครับผม
เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่งนี่ต้องมา
แม่น
ครับ
มันมันออกเขาได้เก้าศูนย์หนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
เรียกออก
ถ้าเก้ามาแล้วปู
เก้ามา
ครับปู
เก้ามาก็มีเก้าหกเราพูดต้องไปนะเก้าสี่เก้าเจ็ด
ครับ ครับสี่
สามสามตัวเท่านี้ละ
เก้าเจ็ดครับผมศูนย์มา
เก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์มาก็มีศูนย์สองศูนย์สามศูนย์หก
ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์หก
ศูนย์แปด นั่นแหละเบิ่งเบิ่งเบิ่งตารางว่าผู้จับแบบไรเพราะว่าสถิติมันเคยเปลี่ยนไปตั้งนั้นนะ
ครับปู
หนึ่งมาก็หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่
หนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่
แค่แค่นี้
ครับผม
แค่ว่าผู้ก็ส่งไปแต่วันที่ที่เจ็ดปุ่นบัดนี้บ่เพราะว่าส่งแต่วันที่สามเอ็ดบัดนี้บ่รู้จักว่าวันครูวันหยังจ้ะบัดนี้มัน
ครับ
มันสุกวันครูค่ะแต่ละเดือนหนึ่งหกหกหนึ่งน่ะ
แม่นอยู่ปู
ก็เลยตัดออกไปซะ
อืม
ครับ
ก็ต้องเอาเอาไว้แค่หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งสี่
เดี๋ยวแต่หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งสี่ถ้าหนึ่งมาครับผม
เออ แม่น
สามตัวเนี่ยปูบัดนี้
สามตัวกับแปดหกหนึ่งแบบมันเคยออกอ่ะเก้าตั้งอ่ะครับสองหกหนึ่งอ่ะมันนี่ก็ตัดออกไปเลย
ครับโอ้ตัดออกไปเลยเพราะว่ามันคู่
แม่นเพราะว่าผู้ว่ามันเขาบอกออกใส่ดอกกันมาดอกใส่ก็เป็นดวงช่วยกันละ
<laughs>
ช่วยกันเลยล่ะเพราะมันเคยออกแต่ว่าถ้ามันออกแบบแปดหกหนึ่งสิมันก็ต้องออกหนึ่งเจ็ดอยู่แล้วข้างล่างอ่ะไปบ่รอดเพราะว่ามันมันเต้นมันใส่เจ็ดอยู่แล้วมันมันอยู่ติดกันเจ็ดอยู่กลางอยู่แล้ว
ครับผม อืม ถ้า ครับ เลขคำนวณเก่าตั้งตัวตัวเก่ามาตั้งไว้สิออกลักษณะนี้บ่ปูครับผม
แม่น
แปดหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับผม
แม่น
อ๋อ
มันมันออกไปยังกัน
แต่ว่าอันเลขเลขเก้าศูนย์หนึ่งนี่งวดบ่หันปูได้ตัวใดครับผมอันเลขเลขเด่นนี่หนึ่งสองสามนี่เนาะปูเนาะ
เลขหนึ่งสองสามเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ย
มาสามลาง
เออมันมาสามหกนะถ้าออกแบบสามหกนั่นมันมันจะเป็นหนึ่งสี่มันต่ออยู่เลย
สาม โอ้ถ้างวดนี้สิเป็นหนึ่งสี่เลยบ่ปูถ้าออก
แมนแมนกับเพิ่งตามมันออกนั่นละผู้จับอยู่เลยจับตามมันออกเนี่ย
มาสไตล์เก่า ครับปู
ถ้าออกแบบ หกแปดนี่มันสิเป็นสี่หกหกสี่อยู่เด้อนะมันสิเป็นสี่หกวันต่อ
อ๋อครับ
ผู้ก็จับไปน่ะจับตามมันเต้นไปนั่นล่ะ ถ้าออกแบบแปดหกหนึ่งวันหนึ่งมันสิออกเจ็ดเก้าเด้อ
ครับ
ผู้ก็จับเก้าเจ็ดไว้เนี่ย
เดี๋ยวสิลงให้พี่น้องเด้อครับผมเลขคำนวณปู่
จ้ะ จ้ะ
ครับ แต่ว่าเลขความฝันกะอย่าอย่าพลาดอย่าเผลอคือกันเด้อครับผม
จ้ะจ้ะ อย่าอย่าเผลอเรียกตัวนี้เรียกตัวศูนย์แปดสามนี่ฝันคักที่หลี
ศูนย์แปดสาม อาจสิบ่เข้ากับเลขคำนวณเข้าก็คือศูนย์แปดนี่ครับพี่น้อง
เออมันก็มีศูนย์ติดอยู่
มีเข้าติดศูนย์แปด
ศูนย์เป็นหลักร้อย
ครับ การระมัดระวังดีๆครับเพื่อ ได้โชคได้ลาภ
เออครับ วันนี้ผู้ว่าล่างนี่ต้องแปดศูนย์กับหนึ่งเจ็ดนี่แหละ
ครับแปดศูนย์หนึ่งเจ็ดเน้นล่าง
แม่นแม่นสองแปดตัวนึงเนาะตัวใด
ครับผม
เอาสองแปดมั้ง หมู่นั่นก็แล้วแต่สิซื้อแล้วหมู่นั่นน่ะ
ครับปู่ ปู่ครับ
อ่า
ลูกหลานเก่ามาเชียร์กะสิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อครับผม
ใช่ใช่
ครับ จังใดใกล้ๆมื้อวันที่สิบหก
เอา
สิบเจ็ดเดี๋ยวลูกสิมาสอบถามอีกเด้อครับผมเผื่อปู่ฝัน อันแบบว่าฝันโค้งสุดท้ายพร้อมครับผมมาให้ปู่
ย้ำ
จ้ะจ้ะ
ย้ำอีกทีหนึ่ง
เอา
ครับ
จ้ะ
ลูกหลานก็สิรบกวนส่ำนี้เด้อปู่ครับผมกราบนมัสการครับ
ไปเจริญเจริญต่ำรำรวยรวยคือ
สาธุ
สาธุปู่กราบนมัสการค่ะ
เออเอาโชคดีร่ำรวยทุกคนละปีใหม่แล้ว
สา
ครับปู่
ธุค่ะปู่
จ้ะจ้ะ
ครับพี่น้องครับก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมเทิงเลขความฝันปู่แล้วก็เลขอ่าคำนวณครับผมเดี๋ยวแอดมินกับมาเชียร์สิลงไว้ให้เด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเด้อครับผมเงินไหลกองทองไหลมาครับพี่น้องสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนถูกหวยรางวัลใหญ่กับเก่ามาเชียร์งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกห้าเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ